พวกเราคงรู้จักมัมมี่กันเป็นอย่างดี ถึงอย่างนั้นขั้นตอนในการทำมัมมี่ก็ยังเป็นปริศนาใหญ่อยู่เสมอ แต่ล่าสุดนักวิทยาศาสตร์ค้นพบสารและส่วนผสมที่ชาวอียิปต์โบราณใช้ในการทำมัมมี่แล้ว แม้ว่าก่อนหน้านี้นักวิชาการจะรู้ชื่อของสารที่ใช้ในการดองศพจากการเรียนรู้ตำราของชาวอียิปต์โบราณ แต่พวกเขาก็ทำได้เพียงคาดเดาว่าสารประกอบและวัสดุใดที่ชาวอียิปต์โบราณอ้างถึง เพราะพวกเขาเพียงระบุชื่อส่วนผสมเหล่านี้ในภาษาอียิปต์ แต่ไม่ได้อธิบายหรือชี้ชัดอย่างละเอียดว่าสารที่ว่านั้นมีลักษณะอย่างไร แต่หลังจากความพยายามของนักวิทยาศาสตร์ ในการวิเคราะห์สารอินทรีย์ของสิ่งที่ตกค้างในหม้อจำนวน 31 ใบที่ถูกค้นพบเมื่อปี 2016 ที่เมืองซักการา ในอียิปต์ ซึ่งเป็นสถานที่ฝังศพโบราณเมื่อเกือบ 3,000 ปีที่แล้ว ทำให้ในตอนนี้พวกเราได้คำตอบแล้ว ว่าชาวอียิปต์โบราณใช้วัตถุดิบอะไรบ้างในการดองศพมัมมี่ นักวิทยาศาสตร์จากเยอรมนีและอียิปต์เปิดเผยว่า ชาวอียิปต์โบราณใช้สารต่างๆ มากมายในการชโลมร่างกายหลังความตาย เพื่อลดกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ และปกป้องร่างกายจากเชื้อรา แบคทีเรียและความเน่าเสีย ซึ่งวัสดุที่ใช้คือน้ำมันจากพืช เช่น จูนิเปอร์ ไซเปรส และซีดา ตลอดจนเรซินที่มาจากต้นพิสตาชิโอ ไขมันสัตว์ และขี้ผึ้งเป็นต้น การค้นพบในครั้งนี้ยังทำให้นักโบราณคดีสามารถระบุได้อีกว่าสารชนิดใดถูกนำไปใช้ในส่วนไหนของร่างกาย เช่นเม็ดถั่วพิสตาชิโอ และน้ำมันละสุ่งจะถูกใช้สำหรับส่วนหัวเท่านั้น ฉันรู้สึกทึ่งกับความรู้ทางเคมีของชาวอียิปต์โบราณ เพราะพวกเขารู้ว่าต้องใช้สารอะไรบ้างบนผิวหนัง เพื่อไม่ให้ร่างกายเน่าเสีย โดยที่พวกเขาไม่มีความรู้เรื่องแบคทีเรียหรือเชื้อราเลยด้วยซ้ำ ฟิลิป สต็อกฮัมเมอร์ ศาสตราจารย์ด้านโบราณคดี มหาวิทยาลัยลูดวิก มักซิมิเลียนในเยอรมนีกล่าว อย่างไรก็ดีวัตถุดิบที่ใช้ในการทำมัมมี่มีหลากหลาย และไม่ได้มาจากอียิปต์เท่านั้น เพราะนักโบราณคดีพบว่าส่วนผสมหลายชนิดนั้นมาจากดินแดนที่อยู่ทั่วทะเลเมดิเตอร์เรเนียน นอกจากนี้ยังพบว่าส่วนผสมอย่างสารกำมะถันและเรซินเอเลมีเป็นวัตถุดิบที่มีพื้นเพจากป่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และภูมิภาคเขตร้อนของแอฟริกา